รุ่น สิบสอง ระหว่าง
รุ่นสิบสองปีนะคะ
boy soccer กับ Srimongkhol
พี่
เข้าไปนั่งนั่งรอบๆนาว นาวจานกระติกเข้ามาใกล้ๆ
เยี่ยม
เข้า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 
เฮ้ยเข้าคนเดียว
ออกข้างไป ยิงไกลได้ยิงไกล
อืม
เพิ่มเห็นเห็นจังหวะนี้ป่ะคุณต้องออกตัวเร็ว
เอาเลยเราเส้นเลย เราเส้นเลยเราเส้นเลย
กลับมากลับมาได้ เอ็กกลับมาได้นะ
ไม่ได้ตัวหลังมา
เราเส้นไปเราเส้นไป
เฮ้ย
เส้นขนานเส้นขนานเส้น เตชินก้าวไปเตชิน
เอากินแดนไป
โอ้สิบสองปีแล้วไปที่ เจ็ดเจ็ดหุบเข้าไปข้างในหน่อยเจ็ดเจ็ด หุบเข้าไปข้างในหน่อย มิกเอาได้มิก เล่นจังหวะแรกนะเขาโอ๊ตกับเปิ้มคุยกันดีๆนะสวิตช์กันดีๆเตชินเก็บตรงกลางไว้เขาเตะขยับเยอะๆ
เยอะ ถอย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  เตะแข็งอยู่แล้ว
เอา
อุ้ย
ระวังเฮ้ยเจ็บเข่าแล้ว
เจ็บไหม
เอาบิดตัวเนี่ย
เจ็บไหมเจ็บไหม
ยืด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 เหรอ
ไหวไหมลูกไหวไหม
เอาบิดไปดิ พ่อเอาตัวนี้เก็บ
มีแต่ถุงว่ะลิ้นไม่มี อุ้ย
เอาต่อต่อเต็มตัวเลย จานจาน จาน เขาโอ๊ตเขาโอ๊ต ไปเล่นแบบ ปรับโค้งก่อนเอา
ประคบก่อนลูกประคบก่อน
เดี๋ยวเจ็บขาเยอะ
ใช่
ไม่เป็นไรนั่งเหยียดขาลูกเหยียดขาเร็ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ร้องไม่ร้องลูก
จังหวะล้ม
น้องฉีกดิลูก
ใช่ กินยันเนี่ยเราเส้นไป
ไม่เป็นไรครับโอ๊ต
เอานะปื้มเอานะลูกคนเดียวนะครับ
เต้นไปหมาเต้นไป
เราคนเดียวนะ โอ๊ตไม่อยู่แล้วนะ
ยิงใจได้ยิงใจ
พยายามบอลบุกพยายามเดินข้างหน้านิดนึงถ้าบอลมาแล้วสวนเข้าไปเลย ถ้าบอลมากระชอกมาหาเราอ่ะ
ไปหน้าประตู
พี่มิกกับน้องอยู่คนละมุม
ออโต้ไปลงทำไม ยิงไกลได้ยิงไกล เฮ้นั่นแหละ เออ เป๊ะเป๊ะ เอาไปจังหวะนี้มันมันลงนี้แล้วไปแล้วหน้าใครอ่ะ
เก็บจังหวะสองลูกขึ้นไปนิดนึง ไม่มีใครขึ้นไปนิดนึง
เออ ประจำตำแหน่งประจำตำแหน่งเป๊ะเร็ว
ลงเร็วลงเร็ว
ติดเลยปื้มติดเลย
ออโต้ออโต้ออโต้เออ พยายามบอล มิกอย่ากลัวเขาดิ ตะวันตะวันมองด้วยตะวัน
ปิดหมดแล้วใช่ไหม น้องน้องน้องเข้า
ตะวันเข้าตะวัน
น้องให้เขาสาดทำไม
มิกมิกมิกอย่ากลัว
เอาหยุดทำไม
ดีแล้วดีแล้วไม่เป็นไรเอาบอลลงแล้วยิงได้เลยตะวัน
ปื้มปื้ม บอลบุกลูกถ้าบอลบุกขึ้นนิดนึงเออ บอลเราบุกอยู่
ตะวันเอาบอลลงแล้วพลิกยิงได้เลย
บอลเราบุกอยู่ครับอย่าอยู่ต่ำมากเออ
ออกออกทุ่มข้างทุ่มข้าง
เราได้แล้วเดินไป
โต้เอาโต้เอาโต้เอาโต้มาทุบ เป็ดเป็ดเป็ด
บอลเราบุกอยู่ต้องขึ้นหน่อยเราอย่าไปยืนคนเดียวแบบนี้ไม่ได้ขึ้นไปหน่อยนึงเออ
เป็ดเป็ดเอาบอล
บอลรอเก็บจังหวะสองครับถ้าจังหวะสองมาก็ได้
เลยถอยหลังเลยถอยหลังเลยถอยหลังเลย เอาโต้พุ่งนะเอาโต้พุ่งนะเอาเลย
น้องบี้น้องบี้
ได้แล้วมิก
อืมเบาไป
ไม่เป็นไรใจเย็น
ยิงน้อง น้องยิงไหม
มือขึ้นมือ
ยังยังกะวันไม่ถูก
นั่งกับลงตรงนี้ตรงนี้
เข้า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 
น้องบอลน่ะ
แล้วเอา เอานั่ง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  นั่งตรงไหนก็ได้นี่ไม่เกะกะ รอบดาวไอ้ที่บอกแล้วโดนประจำเลยลูกนี้ ไม่เป็นไร
เอาใหม่ปื้มเอาใหม่ จังหวะมันต้องได้เมื่อกี้ คนเดียว
เลือดไปได้ตะวัน
น้องเปิดเดินดิ
เอฟเอฟ
ไม่เป็นไร เอาเอาจนแบบแบบจนทนไม่ไหวอะให้
นู่นน่ะตัวหนึ่งอ่ะปื้มเอ้ย
มิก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  ออโต้หลบไปอีกหลบไปอีกมันมีตะข่ายเตะไม่ถึง มิก
แหละเดินเดินเข้าไปหาเพื่อนไว้ดิส่งบอลแล้วอย่าหนีเพื่อนไปลูก
เตชินดูจังหวะด้วยเตชิน เพิ่มอ่านเกมจังหวะแรก หาไปจังหวะหนึ่ง เตชินเหนื่อยเว้ย เป็นไงบ้างรถ ไหวปะ เราลองลุก แล้วลองดู ว่ารอยปลายเท้าเป็นไง
น้องน้องน้องเบอร์ห้าสิบสามเนี่ยน้อง
เพิ่ม ไม่ประกบคู่สั่งดิ เอาคู่ไม่ต้องมองบน ไม่เอาประกบคู่เลยมองแต่บอลอย่างเดียวเลยให้มองคู่ ไม่ได้มุมเลย เหมือนเดิมนะ จานจานเป็นตัว อาโต้มาอาโต้ ใช่เป็ด ดีแล้ว
น้องเก็บบอล
ตะวันเอาบอลให้ได้เดี๋ยววัน หาบอลไม่เจอเลยตะวัน ดูจังหวะพื้นที่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาคู่
เดินหน่อยปื้มเดินหน่อยลูกบอลตามอยู่ครับเดินหน่อยครับพยายามเดินหน่อยลูกบอลตามอยู่ครึ่งเดียวนะบอลครึ่งเดียว
แพ็คคู่แพ็คคู่เลย จังหวะเดียวเอ๊ะเออตะวันได้แล้ว
คนเดียว น้องไปน้องไปชาร์จเร็ว
บอลมันบอลครึ่งเดียวลูกเดินหน่อย
ตะวัน อ่านเกมจังหวะเขาบอลตกดิ
เออบอลมันครึ่งเดียวครับเนี่ยบอลบุกขึ้นสองคนเลย คุณมายืนอยู่ทำไมปื้มบอลบุกอยู่ลูกบอลตามเขาอยู่
ดูจังหวะดูจังหวะด้วย
มายืนตรงนี้มันไม่ได้อะไร
เก็บตรงกลางไปเก็บตรงกลางเก็บตรงกลาง จังหวะเดียวนะต้องโอ๊ตเพิ่มจังหวะเดียวนะหมู
เจ็บไหม เจ็บไหมมือ เจ็บไหม
หลังเลย
ดูตัวลูกดูตัวดูตัวปื้มดูตัว
และอ่านเกมนะพอเขาส่ง
ทำไมห้อยอย่างนั้นอ่ะ
เดินดิปื้มเดินเข้าไปเอาบอลนะลูก
ระวังเอามา
มือหักหรือเปล่ามือห้อยอย่างนั้นน่ะ ออกมาดูดิ
นั่นแหละปื้มไป
ปวดไหม
ยังครับยังไม่ออกครับ
ไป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 
ยังไม่ออกครับ
ปวดไหม ปวดไหมมือ
เป็นปะ ทำไมทำไมเจ๊มอง เหมือนกับมือหัก
เออบอลมีครึ่งเดียว วิ่งให้หมดเลยบอลมีครึ่งเดียวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้พัก
ไหวไหมมือไหวไหม
บอลมีครึ่งเดียวลูกยี่สิบนาทีหมดหลังมันไม่มีแล้วนะ
สอง
ระวังระวัง เยี่ยมเฟสนั่นแหละเออ
อีกนิดนึงลูกอีกนิดเดียว
เร็วดิ เร็วดิ
เจี๊ยบไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมพี่
มันงอได้อยู่
ไม่ถ้าถ้าเกิดว่ามันหักมัน
ไปตะวันไป
นั่นแหละ ไปขึ้นไป
เพิ่มดันเข้าไป แอดสองตัว ตะวันหน้าประตู
เอาสามคน
เป็นการเล่นเฟสเป็นการ
ส่ง
เฟสเดินแล้ว
ส่ง
เอาไป เฟสเอาอยู่เฟส
น้องดูจังหวะด้วยดิลูก น้องน้องกินน้ำเร็วน้องมากินน้ำเร็ว
ไหวป่ะเฟส
แม่ดูมือดิแม่ดูมือดิ
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
น้องเจ็บไหมมือ
น้ำไหนติดไปแล้วลูกไหนติกนะ
เร็ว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 
แม่ดูดิหักไหม
ไหนติกไปเลยไปเลยน้ำเรา
กินน้ำหน่อย
พระโอ๊ตพระโอ๊ตมานี่เร็วกินน้ำ
เจ็บไหม เจ็บไหม
บอลครึ่งเดียวลูก
ขอน้ำแข็งหน่อยขอน้ำแข็งหน่อย
บอลเราตามอยู่พยายามเดินหน่อยครับ บอลแค่ยี่สิบนาที
อ๋อปลายมือปลายมือปลายมือไม่ใช่
เจ็บป่ะ
เออ
ข้อ
ไม่
บอล
มือ
ไม่เจ็บเลยใช่ป่ะโอเค
เออ
บอลมันมีแค่ครึ่งเดียวลูก
มือสั่นมือสั่น
ใส่ให้สุดเลยห้านาทีแล้ว
ทำไมลูก
โอเคเอาฟังฟัง โค้ชบอยปรับปรับแผนนิดนึงปรับแผนนิดนึงปรับแผนนิดนึงเออตะวันบอกมาเล่นเล่นน้ำปีกให้มิกเล่นหน้าเข้าใจ ลากเลยแล้วยิงไปเข้าใจยัง
ห้านาทีวิ่งให้หมดเลยห้านาทีอ่ะ
กี้แม่
ไปเอาได้เบส
นิดเดียวปื้มอีกนิดเดียวลูกขยับไวๆหน่อยครับ
ขอ ตั้งตั้งของตัวเองตั้งของตัวเอง
ตั้งกำแพงกันเด้อ
รอรับ
ไม่หรอก
ไปไปดูกำแพง
บอลมันครึ่งเดียวลูกหมดแล้วหมดเลยเออ
แล้วฝากตะวันด้วยไปไปไปทีเดียวนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวทีเดียว
เอาให้หมดเลยเพราะมันบอลมันครึ่งเดียวครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะแป๊บเดียว
ประมาณสี่ห้านาที อ้าวเมื่อกี้นอกขอบหรือในขอบอ่ะ
ข้างในข้างในครับข้างในข้างในข้างในหลินข้างใน
ในในใน
ไม่ขอบอ่ะ
ข้างใน
เฮ้ยเฮ้ย กูไม่ยืนมันหน้ากระดานอ่ะฝั่งนู้นเทไปหมดแล้ว
หลังเส้นหลังเส้นหลังเส้น
เมฟ เซฟได้วิ่งไปสกัดเพียง
ออกตัวปื้มพยายามออกตัวลูกเผื่อเซฟ เอาไวสิพี่พี่ไวครับพี่บอลตามอยู่
พี่บอลตามลูก
บอลตามอยู่ครับไวครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันจะโทษ
ไวไวเลย
หน้างอแล้ว
นี่ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเอาไหมบอลตามอยู่เราเดินไวครับเออ
ไอไอมิกกับตะวันโค้ชบอยบอกเปลี่ยนตำแหน่งแล้วไม่ใช่เหรอ สมาธิไม่อยู่
ขึ้นหน้าเลยครับขึ้นหน้าเลยพี่ยาวเลยพี่อ่านั่นแหละ
ได้แล้วมั้ย ขาหายไปไหนวะ
กลางหายอ๋อ
ไอเตชินคนเดียวมันหมดแรง
อุ้ย
เอ๊ะดูบอลด้วยดิลูกดูคู่ต่อสู้ด้วย
รีบมาทุ่มรีบมาทุ่ม นั่นแหละ ไปอีกปื้มเดินไปอีกลูก
เร็ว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 
กินแดนเร็วกินแดนไป
บอลตามอยู่สองลูกครับหมดเวลาแล้ว
มิกมัวแต่มองบอลอย่างเดียวเลย เร็ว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 
น้องเขาน้องฝั่งนู้นเลยลูก อุ้ย เพราะเราไม่ได้มากับดวง ยิงไปสองสามลูกก็ไม่เข้าลูก เฮ้ย ส่งกลับไปทำไม
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเอาใหม่พี่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนิดเดียวนิดเดียว
เมกเมกลงล่างดิเมกดูตัว
เจ็บเหรอเจ็บเหรอ
เด็กดูตัว ดูตัวเขาโอ๊ต เมกดูตัว
น้อง น้องหาคู่น้องหาคู่ไอ้นี่กลับไปอยู่ตำแหน่งเดิมเหมือนเดิม น้องขึ้นนายสิ เติมเติมอุ้ยยาวไป เติมอีกมิกกองหน้าไปไหนลูก
ตีแล้วพ่น
ยิงดีอยู่นะไม่ใช่ไม่ดี
แทงไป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 
แทงแทง
นั่นแหละเฟสถูกต้อง
อุ้ยน้องเติมไม่ทัน
ดีแล้ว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 โอเคสามหนึ่งโอเค
พี่เจน้องเติมไม่ทัน
ดีดีลูกนี้ดี ลูกนี้สวยแล้ว ดีแล้วดีแล้ว
เฮ้ยสามคนกองกันทำไมอ่ะสามคนอ่ะ เจ็บเจ็บ
ไปกินได้ไปกินได้ ไปได้ไปเลย
น้องน้องยิง โอ้ยน้องทำอะไร
โอ้
น้องเข้าก่อนน้องเข้าก่อนดิ น้องขวางโอ้ย
โอเคโอเค เยี่ยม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 
เอามาอีกลูกหนึ่ง
โอเคโอเค
ลูกหนึ่ง สองสองสอง สองหนึ่งสองหนึ่ง
ไปลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียว
เอาเข้าเข้าพี่แล้วเยี่ยมออกทุ่มข้าง
เตชินลูกเดียวเสมอ
ทุ่มข้างทุ่มข้างเราทุ่มเราทุ่มใครเตะ
ลูกเดียวเสมอ
เขาทุ่มเขาทุ่ม
โอเคโอเค
ลูกเดียวเสมอแล้ว เล่นเร็วเล่นเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
หน้าประตู เฮ้ไปเร็วไปเร็ว
เรามีดันเลย หอยตัวหนึ่งเดี๋ยวหอยตัวหนึ่ง โอ๊ยไม่มีดวงเลยอ่ะ
เหลือกี่ทีเหลือกี่ที
ดีดีปื้มดีเลย ตัวลูกตัวนิดเดียว
ให้แพ็กกลางหมดเลย
อุ้ยฝนตก
ทีเดียวนะปื้ม
เจ็บเจ็บ
แต่ชินได้แต่ชิน
เอาแล้วกูร่มกูอยู่ไหนวะ
ดีมาก ดูตัวดูตัว
น้องดูตัวน้องดูครู
เมฆดูตัว
แล้วปื้มแบบนั้น
หาแพ้หมดเลย ได้ได้ได้เสมอแน่ เสมอแน่ จานอย่าลืมโค้ชด้วยนะ
ไหลเลยไหลเลยทุ่มเลยเราเส้น
หน้าประตู
ปื้มเดินเลยลูก
ไปการเล่น
บอลมันจะหมดเวลาแล้ว
การเล่นเมฆอย่าหยุดเมฆ
ไปวิ่งดิ
เมฆอย่าหยุด
ไปอยู่ตรงกลางแล้วแล้วดีแล้วปื้มมาใหม่ลูก
เข้าเข้าเข้า
เดินเดินเดินน่ะสี่ตัวน่ะเดินเลย
เอาบอลที่สี่ตัวเร็ว
นั่นแหละปื้ม